วิธีโปรโมทเพจ Facebook แบบประหยัดโดยไม่ต้องเสียตังค์ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าต้องทำยังไงบ้างเนาะ อันแรกก็คือปากต่อปากสร้าง connection ตอนที่เราขายของใหม่ๆ เราเปิดเพจใหม่ๆ ใช่ไหมคะ การโปรโมทเพจ Facebook ในแบบง่ายๆ ก็คงหนีไม่พ้นการที่เราออกแบบนะคะ สร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็บอกปากต่อปากกับเพื่อนกับญาติพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์เพจให้เราหน่อยนะ ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะ อันนี้ยังถือว่าใช้ได้ดีอยู่เนาะ แล้วก็มี connection กับ ในส่วนของคนที่ใกล้ชิดกับเราญาติพี่น้องเพื่อนฝูงได้ ต่อมาแจกของทำ giveaway หมายความว่าการโปรโมทเพจ Facebook แบบง่ายๆที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยก็คือการแจกของหรือที่เรียกว่าการทำ giveaway เพื่อดึงดูดให้คนเข้ามากดไลค์แล้วก็กดแชร์เพจของเราคล้ายๆกับการ อาจจะให้เขาเข้ามาร่วมเล่นเกมร่วมสนุกนะคะ เราก็แจกของ gift set ไปให้เขาก่อนนะแล้วเนี้ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีที่จะทำให้คนเข้ามากดไลค์ในเพจของเราได้เนาะ มันแชร์คอนเทนต์ที่น่าสนใจบ่อยๆอย่าปล่อยให้เพจของเราร้างนะคะ เราต้องแชร์คอนเทนต์ที่มีประโยชน์และก็น่าสนใจนะ ซึ่งเชื่อมโยงกับสินค้าของเราหรือว่าอยู่ในทิศทางเดียวกันกับสินค้าของเรานะ ตัวนี้สามารถที่จะแชร์ได้เรื่อยๆ สลับกับการโพสต์ขายสินค้าของเรา ต่อมาแชร์ feedback ดีๆจากลูกค้า ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าเขา ใช้สินค้าของเราแล้วเขาโพสต์ใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะเอามาแชร์ในเพจ Facebook ของเราได้ เอ๊ะ ถ้าเราเพิ่งเริ่มขาย เราจะไปหา feedback ดีๆจากลูกค้านี้ได้ยังไง วิธีการเช่นเดียวกันกับข้อ1เลยค่ะ ก็คือให้เพื่อนให้ญาติของเรานะคะ สามารถที่จะใช้สินค้าของเราแล้วโพสต์รีวิวให้กับเรา แล้วเราก็เอามาแชร์ในเพจของเราได้เลยนะ จับกระแสณตอนนั้นเพื่อสร้างคอนเทนต์เพิ่มโอกาสนะ ตัวนี้ก็คือ กระแสในโลกออนไลน์เป็นอะไรที่รวดเร็วมากนะคะ ใครจับได้เนี้ยก็จะสามารถทำให้สินค้าของเขานะขายได้ มันจะมีประเด็นร้อนประเด็นดังต่างๆในโลกโซเชียลใช่ไหมคะ เราสามารถเอาตัวนั้นอะค่ะมาเป็นคอนเทนต์ในการแชร์ข้อมูลในการขายสินค้าของเราได้ด้วยเช่นกันนะคะ ต่อไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพจหรือกลุ่มต่างๆบ้าง ให้เราเข้าไปที่กลุ่มต่างๆ และเพจอื่นก็คือไปอาจจะไปทักทายพูดคุยได้นะคะ ตรงนี้แต่อย่าลืมนะว่าเราต้องเคารพกฎของกลุ่มด้วยนะคะบางกลุ่มเขาอาจจะไม่ได้ให้เราเข้าไปโพสต์ขาย แต่เราสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ไปคอมเมนต์ในเรื่องที่เขาพูดได้คอมเมนต์ในเชิงบวกนะคะตัวนี้เนาะ ต่อไป ไลฟ์สดโชว์ความเก๋าว่าของเราดีจริง ไลฟ์สดเป็นอะไรที่ได้รับความนิยมแล้วก็เป็นการสร้างยอดขายให้กับสินค้าของเราโดยที่เราไม่ต้องยิงแอดโฆษณานะคะ การไลฟ์สดขายสินค้าจะทำให้ลูกค้าสามารถเห็นมุมมองต่างๆของสินค้าได้มากขึ้น สามารถที่จะตอบโต้กับเราได้มากขึ้นเนาะวิธีนี้ก็เป็นการที่เราจะขายสินค้าได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งในการไลฟ์สดนะเราจะต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่าเราจะไลฟ์ครั้งแรกอาจจะไม่มีคนดู แต่เราอย่าเพิ่งท้อให้เราทำไปเรื่อยๆ ฝึกไลฟ์ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวผลลัพธ์มันจะดีขึ้นเนาะอันนี้ก็คือเทคนิคที่มาแชร์นะคะ